สรุปประเด็นช่วงมะม่วงติดดอกควรรดน้ำให้ต้นมะม่วงหรือเปล่าวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ผมหยิบประเด็นที่มีข้อถกเถียงกันกับสมาชิกที่เขาถามมาว่าสรุปแล้ว ช่วงที่มะม่วงแทงดอกออกมาเราควรจะไปให้น้ำเขาหรือเปล่านะครับต้องบอกว่า ตอนที่เรางดน้ำเขามานะครับจนให้เขาสะสมอาหารแล้วก็แทงออกมาเป็นเดือยไก่นะครับช่วงนั้นน่ะเราจะงดน้ำเลยแต่พอเราเห็นว่าต้นมะม่วงเราเนี่ยเริ่มแทงออกมานะครับเลยเขาเรียกว่าเลยช่วงที่ว่าเป็นช่อดอกเดือยไก่อะไรแบบนี้นะครับคือเดือยไก่เนี่ยมันยังเป็นตุ่มๆอยู่ที่ปลายช่อใช่ไหมครับปลายยอดนะครับก่อนที่มันจะแทงออกมาเป็นฉัตรสนน่ะมันจะเหมือนต้นสนเลยก่อนที่มันจะสุดแบบนั้นก็คือเรายังงดน้ำอยู่นะครับจนพอเขาแทงออกมาเป็นฉัตรสนแล้วตอนนี้เองจะเป็น ช่วงที่เราจะกลับมาให้น้ำเขานะครับก็คือการให้น้ำ ส่วนใหญ่นะครับสวนผมเนี่ยก็จะมี2อันถ้าตรงไหนที่ไม่ได้วางสายนะครับจะให้น้ำเป็นแบบสายยางก็คือจะมาฉีดพ่นรอบโคนต้นนะครับโดยให้วันละครั้งนะครับก็คือจะ ให้ที่โคนต้นห่างออกมาทรงพุ่มประมาณสัก1เมตรถ้าเป็นต้นใหญ่แบบนี้นะก็จะอยู่ที่1เมตรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นต้นเล็กๆที่เป็นต้นสูงไม่เกิน2เมตรเนี่ยผมก็จะให้ห่างมาประมาณ50เซนโดยการฉีดเนี่ยก็จะเป็นการฉีดรักษาหน้าดินให้ดินเนี่ยมันชื้นแต่ไม่ได้ลดจนแบบท่วมจนแฉะจนแบบคือเหยียบย่ำไปแล้วมันเละเทะแบบนั้นไม่ใช่ครับคือให้จากดินที่มันเป็นแบบดินแตกระแหงเนี่ยเราควรจะต้องแบบให้น้ำลงไปเพื่อไปเสริมในเรื่องของการที่ให้ช่อดอกเนี่ยเขาไม่แห้งตอนที่เขาออกดอกมาสุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันขาดน้ำไปก็ต้องบอกว่าโดยสัญชาตญาณต้นไม้นะครับ ก็ต้องห่วงต้นตัวเองก่อนโดยการที่สลัด ดอกทิ้งปล่อยให้ดอกแห้งไปเพื่อรักษาทรงต้นให้อยู่รอดแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้เขายืดแทงช่อแบบยาวๆแบบเหมือนซาหลินที่ท่านเห็นในวิดีโอนี้ก็คือให้น้ำครับ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลากลับบ้านอาทิตย์ละครั้งกลับสวนอาทิตย์ละครั้งอะไรแบบนี้นะครับ ก็ให้อาทิตย์ละครั้งแต่ก็คือให้มันแฉะก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องให้ท่วมนะให้แฉะได้แต่ไม่ต้องให้ท่วมเพราะว่าหนึ่งเลยต้องชดเชยช่วงที่เราไม่อยู่ แต่ถ้าเกิดใครที่มีต้นไม่ได้เยอะมากแล้วใช้เป็นระบบลากสายเอาเนี่ยก็ให้ได้นะครับวันละครั้งก็คือโชยน้ำไว้ให้ดินเนี่ยมันเกิดความชุ่มชื้นมะม่วงเนี่ยมันจะได้ดึงน้ำเนี่ยไปช่วยเสริมในเรื่องของการแทงช่อออกมาช่อเนี่ยคือเขาจะยาวนะครับยิ่งถ้าเกิดให้น้ำพอดิบพอดีแล้วก็พ่นสารป้องกันอะไรแบบนี้นะครับก็จะติดผลได้ดีแล้วช่อดอกมะม่วงเราเนี่ยก็จะออกมาแบบสวยงามมากนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับประเด็นถกเถียงเรื่องว่า ช่วงที่มะม่วงออกดอกเนี่ยมันควรจะต้องรดน้ำหรือเปล่าต้องบอกว่าลดครับแต่ไม่ควรจะไปลดเยอะขนาดแบบน้ำท่วมอะไรแบบนั้นแล้วก็ก่อนออกดอกก็งดน้ำตามที่ผมสรุปเล่าให้ช่วงแรกของวิดีโอไปเลยนะครับเพื่อที่จะได้ทำกันได้อยู่อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าหลายสวนตอนนี้ก็คืออากาศมันหนาวเนาะ มันก็จะเริ่มมีทั้งแทงช่อแล้วก็แบบ ช่อดอกบานแล้วมีตกผลบ้างแล้วก็มีสมาชิกหลายคนถามมาผมเอาวิดีโอรีบมาลงให้นะครับจะได้เอาไปทำกันได้อย่างทันเวลาแล้วก็มีมะม่วงเอาไว้ทานในฤดูกาลนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ